นี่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 มีไหมโอ้ยแล้วนี่ก็คือรถไฟพลทหารป้อมปืนแบบนี้สบาย แล้วเราจะเก็บสมบัติแล้วนะครับ มาครับเก็บสมบัติครับ รถไฟประจันบาน รถไฟประจันบาน เราสามารถลุยจบ แปดหมื่น ได้อย่างสบาย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห มันยิงดูดิ โอ้โห การเดินทางของเรา
ข้างล่างไงโยม
ฮะ เฮ้ย ข้างหลัง เฮ้ย ข้างหลังก็เฟี้ยวเว้ย นี่นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ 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 ดูมันยิงดิ โอ้โห โอ้โห ดูดิ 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 เพื่อนๆดู เพื่อนๆดู เท่ไหม นี่ โอ้โห โอ้โห อย่างเดือด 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 ดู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 นะครับ อย่างเดือดครับตอนกลางคืน โอ้โห เราลากมานะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับ ดู เป็นไงครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ได้มาติดทหารด้านหน้าเพิ่มครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆทุกคนครับ ดูดูดู โอ้โห ดูนะครับ ทหาร ทหารป้อมปืนผม ดูนะครับ ทหารป้อมปืนผมจัดการ นี่นี่นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ โคตรเท่ครับ ดูดูเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองเป็นไง โอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่ นะ โคตรเท่ครับ ได้แต่ quest นี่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 มีไหมนะโอ้ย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 ดูเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนดู อ่าดูดู นี่นี่นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวเป็นไง นี่นี่นี่อ่าอ่าผมนั่งดูอย่างเงี้ย ดูดิ ดูดูมันยิง
พี่ใจเย็นนะ
ดูมันยิง ดูมันยิง ครับลูก ดูดูต่อ
วัยรุ่นหัวร้อน
ดูต่อ ดูต่อ เป็นไง เป็นไง โอ้โห โคตรเท่ไง โอ้โห ดูเรารถแบบล้อมรอบด้วยเหล่าทหาร นี่ดูดูดูยิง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  ล่อล่อมาให้ยิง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 โอ้ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว เรามีสมบัติด้วยนะครับเอาครับ แล้วเราจะเก็บสมบัติแล้วนะครับ มาครับ เก็บสมบัติครับ เอาเร็วหลวงพี่เก็บเร็ว จะจะจะหมดเวลาแล้วหลวงพี่เร็ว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 ครับ นี่คือสมบัติเราจะต้องเก็บนะครับ รถไฟสมบัติของเรานะครับ นี่ครับ แล้วเรามาดูครับรถไฟประจันบานของพวกเรานะครับ โอ้โห เป็นไงครับ โคตรสวยงามเลยนะครับ โอ้โห เราไม่ต้องกลัวเลยครับ รถไฟประจันบานอันสุดยอดนะครับ นี่ครับ รถไฟประจันบาน รถไฟประจันบาน เราสามารถลุยจบ แปดหมื่น ได้อย่างสบาย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ